สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Ploy Channel ของเราอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะทุกคนเห็นพลอยเปิดคลิปคนเดียวแบบนี้นะคะพลอยไม่ได้มาทำคลิปแกล้งค่ะทุกคนแต่วันนี้นะคะจะมาทำคลิปแบบมีสาระนิดนึงนะคะ ก็คือจะมาทำคลิปทำอาหารให้เอ็กกินค่ะ ก็จะไม่ได้ทำอะไรเยอะแยะมากมายนะคะ ทุกคนพลอยก็จะทอดไก่ ให้เอ็กกินนะคะ ก็คือน้องอ่ะคอมเมนต์มาใต้คลิปหลายคลิปแล้วว่าอยากให้พลอยทำคลิปอาหาร แล้วน้องคนนี้ขอมาบ่อยแล้ว ขออนุญาตทำคลิปให้น้องบ้างนะคะ จะทำไก่ทอดให้เอ็กกิน เป็นแค่ไก่ทอดธรรมดาธรรมดาแต่พลอยจะไม่ได้ใช้กระทะ ไม่ได้ใช้น้ำมันทอดนะคะพลอยจะทอดในหม้อที่ไร้น้ำมันเราไม่ต้องใช้น้ำมันนะคะ ก็คือเหมือนกับว่าอาศัยหม้อเข้าไปนะคะ ก็เอาออกมาก็คือสุกแบบไม่ต้องใช้น้ำมันเลย แล้วเดี๋ยวเรามาดูหน้าตากันนะคะ ว่ามันจะเป็นยังไง ทอดไก่โดยที่ไม่ใส่น้ำมันเนี่ย หน้าตามันจะเป็นยังไง จะน่ากินหรือไม่น่ากินเดี๋ยวยังไงไปคอยดูกันนะคะ ทุกคน
ตอนนี้นะคะพลอยก็เตรียมของไปซื้อของมาเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวพลอยจะทำให้ดูนะคะทุกคน นี่นะคะพลอยก็ซื้อไก่จากโลตัสมานะคะ
นี่นะคะหน้าตาไก่พลอยขออนุญาตเอาไปล้างก่อน
1 hour later.
นี่นะคะทุกคนก็เป็นไก่ที่ปรุงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ใส่น้ำมันหอยใส่ซีอิ๊วใส่รสดีใส่
ซอสใส่อะไรตามที่แต่ละคนชอบนะคะ คือชอบรสชาติไหนชอบใส่อะไรบ้างก็ใส่ไปบางคนชอบใส่น้ำตาลบางคนไม่ชอบใส่น้ำตาลนะคะ ก็ตามรสชาติที่เราชอบกันนะคะ ก็คือแล้วแต่แต่ละบ้านนะคะ ทุกคนพลอยขออนุญาตใช้มือนะคะ ขยำไปเลยนะคะ เพราะว่าไม่อย่างนั้นมันไม่เข้าเนื้อไม่เข้าอะไรค่ะ ทุกคนก็พลอยล้างมือสะอาดแล้วเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็คือขออนุญาตขยำนะคะ
ขออนุญาตล้างมือก่อนนะคะ อันนี้ก็จะเป็นกระเทียมนะคะทุกคนพลอยขออนุญาตตำกระเทียมค่ะ อันนี้ก็จะเป็นหน้าตาของไก่ที่ปรุงเสร็จเรียบร้อยแล้วใส่ซอสใส่อะไรแล้วก็ใส่กระเทียมเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปก็คือจะเอาลงหม้อแล้วก็เปิดไฟก็คือเอาหม้ออบเลยนะคะ ง่ายมากนิดเดียวค่ะเดี๋ยวพลอยจะทำให้ดูนะคะ นี่ค่ะทุกคนหม้อนะคะ ก็เอาดึงอันนี้ออกมานะคะ แล้วก็ใส่ไก่เข้าไปได้เลยนะ นี่นะคะก็คือใส่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ใส่ไปก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ ทุกคนแล้วก็พลอยก็จะมาใส่หม้อข้างหลังนี้เลย นี่นะคะหม้อนี้นะคะทุกคน นี่นะคะพลอยต้องยกมาให้ทุกคนดูเพราะว่าพลอยไม่อยากถอดกล้องออกไปถ่ายนะคะเพราะว่าแบบพลอยติดไว้แน่นนี่นะคะมันก็จะเป็นองศาแบบว่าคือปรับอะไรให้เราแบบตามใจชอบแล้วนะคะเราจะเอาสุกขนาดไหนอะไรยังไงเราก็สามารถปรับได้ตามใจเราเลยนะคะ ค่ะตอนนี้นะคะก็เอาไก่เข้าไปใส่เรียบร้อยแล้วแล้วก็เปิดไฟก็คือเสียบปลั๊กอะไรเรียบร้อยแล้วนะคะก็คือว่ารออีกทีประมาณ10นาทีรอให้ไก่สุกนะเดี๋ยวพลอยจะมาเปิดออกให้ทุกคนดูนะคะว่าหน้าตามันเป็นยังไงนะคะ ค่ะทุกคนตอนนี้นะคะก็10นาทีผ่านไปเรียบร้อยแล้วนะคะพลอยก็คิดว่าไก่ก็น่าจะสุกแล้วนะคะทุกคนเดี๋ยวเราไปเปิดหม้อดูเลยดีกว่าค่ะ นี่ค่ะทุกคนสีมันก็จะประมาณนี้นะคะก็คือถ้าเกิดว่า
ใครชอบสุกกว่านี้ก็คือสามารถเอาเข้าไปในตู้ได้ต่อเลยตู้อบได้ต่อเลยแต่ถ้าเกิดว่าใครชอบแค่นี้ใครพอแค่นี้แล้วก็คือเอาออกมาได้เลยนะคะ นี่จ้าไก่ทอดไร้น้ำมันนะคะ หน้าตามันเหมือนกับเราเอาไปทอดในน้ำมันเดือดๆเลยค่ะทุกคน เหลืองหอมแล้วก็กรอบมากค่ะน่ากินสุดๆเลยนะคะ แล้วก็ดีมากๆสำหรับคนที่กำลังลดน้ำหนักนะคะ เพราะว่าไม่มีน้ำมันเลยจ้า
ค่ะตอนนี้ก็ไก่ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนสีก็เหมือนจะไม่ไหม้
แต่หอมอยู่นะ
แต่ มันไม่ไหม้หรอกทุกคนอันนี้เอ็กมันเป็นไก่ที่ทอดในหม้อน้ำมันที่ไม่ใช้น้ำมันเอ้ยที่ทอดในหม้อที่ไม่ใช้น้ำมัน
เฮ้ย
เอ
จริงอ่ะ
อ
ว้าว
ก็มีน้องอะขอมาหลายคลิปว่าให้เขาว่าทำกับข้าวให้เธอกินหน่อยซึ่งปกติแล้วเขาก็ทำกับข้าวไม่ค่อยเก่งใช่ไหมแต่คลิปนี้ก็คือทอดไก่ง่ายๆแต่คือไม่ได้ทอดในกระทะแต่เอามาทอดในหม้อแทนแต่ว่าหม้อไร้น้ำมัน ได้ออกมาเป็นแบบนี้เลยก็เหมือนทอดกับน้ำมันเลยเนาะ
ใช่
เอ็กลองกินดูว่ารสชาติเป็น
อืม
ยัง
เอาละ นี่ทุกคนคำแรกนะครับ ก็จะป้อนพลอยก่อนนะครับเผื่อพลอยใส่ยาพิษนะทุกคน ความยิ่งแข็งสูงนะครับ เป็นไงอร่อยไหม
อร่อย
ทุกคนมันรู้สึกว่ามันจะไม่ถนัดครับ ใช้มือดีกว่านะครับ อืม
บอกก่อนว่าเป็นรสชาติเป็นยังไงความรู้สึกเป็นยังไง
อืม
กระเทียมยังอร่อยอ่ะ
ปกติพลอยไม่กินกระเทียมนะครับ อร่อยอย่างกระเทียมอ่ะคิดเอา อืม อืม กรุบกรอบกรุบกรอบ
ค่ะทุกคน ก็ตอนนี้พลอยต้องพูดแข่งกับเสียงรบกวนนะคะเพราะว่าไมค์อ่ะพลอยทำพังไปนะพลอยทำพังไปมันก็เลยไม่มีไมค์เสียบกล้องทีเนี้ยเสียงรบกวนมันค่อนข้างจะดังยังไงพลอยก็กับอีกก็ขอตัวไปกินกันก่อนกินกับข้าวก่อนนะคะแล้วก็ยังไงก็เดี๋ยวเจอกันคลิปใหม่นะคะทุกคนคลิปนี้นะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราสองคนด้วยนะคะเจอกันคลิปใหม่ค่ะทุกคนบ๊ายบาย